รับมาครับดีเซลราง ที เอ็น หนึ่งหนึ่งสามสอง ไปครับ คันท้าย ที เอ็น ครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม เครื่องกันไม่ขึ้นครับ เกือบเกือบถ่ายไม่ทันนะเมื่อกี้รถไฟมาโอ้โหมาเร็ว กันไม่ขึ้น ค้างครับอีกแล้วครับโห เหมือนเดิมครับ รถไฟไปนานแล้ว นะครับเครื่องกันยังไม่ขึ้นนะครับ รถไฟไม่มีแล้ว อ่ะคนก็เตรียมตัวครับไปกันได้ ผมก็กลัวว่ารถไฟจะมาโอ้โห เราก็นึกว่าอ้าวไงเคลื่อนแล้ว
คือเรียบร้อยครับสวยงาม
โอ้โห เอ้ยโอ้โห
หน่อยครับ
เรียบร้อยครับผ่านเรียบร้อย โอ้โหก็จะขึ้นนะ สุดยอดเลยครับ เรียบร้อย นี่นะครับเข้าโค้งมานะครับเดี๋ยวซูมให้ดูครับ เป็นเครื่องแคทนะครับหรือเปล่าครับ
โค้ง โค้ง บ้านยางครับ
นี่ครับริ้วครับเห็นแล้ว
ดูป่าไปก่อน
เร่งมาครับเร่งมาครับ ยอดครับสุดยอด โอ้เสียงครับเครื่องแคทโหสุดยอด สี่หนึ่งสองห้า แน่นอนหรือเปล่าครับ ยอดครับ ไปแล้วโอ้โหสุดยอดครับ ช่างเครื่องครับทักทายครับขอบคุณมากครับ สุดยอดครับเครื่องกั้นค้าง ครับ ค้างอีกแล้วครับ เมื่อกี้เก้าศูนย์เก้าครับก็ค้างครับผมก็รถก็ไปได้ ครับ ซิกแซกกันไปนะ ไม่เป็นไรครับไปได้ เราต้องให้รถไปครับนี่ครับไปแล้ว นี่ฮะ ใกล้ขึ้นแล้วครับตอนนี้ผมว่าน่าจะใกล้แล้ว สัญญาณมันไม่ดีนะจัดวันอย่าง แล้วก็ซิกแซกไปได้ครับ ไม่กี่นาทีครับก็ขึ้น
บ้านยาง
เรามาดูมุมมุมไกลๆบ้าง นี่ นี่นะครับ ผมว่าใกล้ขึ้นแล้วล่ะ อ้าวเห็นไหมล่ะไฟดับแล้วครับนี่ ไม่มีไฟสี่ขึ้นนะครับ ไปได้เลยครับโอเคขึ้นแล้ว อ่าห้านาทีครับโอ้โหสุดยอด ผ่านเรียบร้อยครับ ขบวนรถธรรมดาครับที่สองแปด น้ำตกธนบุรีนะครับนี่จุดตัด ปากแพรกนะครับ ไปถ่ายครับขบวนสองแปด ออกการมาแล้วนะครับ ลงแล้ว ลงแล้ว นะครับรถจากอันต้อมนะครับ อันต้อมนะครับมาแล้ว มันจะผ่านนะครับจุดตัดปากแพรก มาเปิดไฟไปนะครับ รอดูนะครับ นี่รับมารับ นับกำลังมาครับเครื่องแคท ครับกำลังเร่งมานะครับ ครับมาครับปุ้ยมาครับ ครับมาแล้ว ครับสี่หนึ่งสองห้าครับ ไปแล้วครับ ไปครับ โอ้โห ขึ้นเรียบร้อยครับ สุดยอดครับ อย่างแรงเลย เดี๋ยวตามด้วยขบวนสองเก้าครับ ครับจุดตัดร่มเฝกนะครับ วนสองเก้าครับวันนี้จุดตัดร่มเฝกครับ ตามคำขอนะครับ รถจาก จี เค ครับ วีดมานะครับ รถรถจะฝ่าไปแล้วมอไซค์ อย่าไปครับรถไฟมานะครับ ครับ จี เค รอดูหมายเลขนะครับ มาครับ สี่ ไปครับตู้ท้ายไป จี เค ครับ สี่ศูนย์สี่สี่นะครับ โหรถจักรตำนานเลยครับมาแล้วคันนี้ ไปครับ เราถ่ายเก้าหนึ่งศูนย์ต่อนะครับที่ จุดตัดก่อนท่ารอครับ